สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีแห่งมังงะ รายการที่จะพาทุกคนไปสำรวจโลกอันกว้างใหญ่ของหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่น ที่เป็นมากกว่าภาพวาดและเรื่องเล่าสนุกสนาน สำหรับคนจำนวนมาก มังงะคือเพื่อนในวัยเยาว์ คือแหล่งรวมจินตนาการอันไร้ขีดจำกัด แต่แท้จริงแล้ว มังงะมีมิติที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากนะคะ ในแต่ละตอนของรายการ เราจะเจาะลึกไปในผลงานมังงะชั้นเยี่ยม ที่ไม่ได้ให้เพียงแค่ความบันเทิง หรือข้อคิดสอนใจเชิงปรัชญาทั่วไปเท่านั้น แต่ยังเป็นเสมือนบันทึกทางประวัติศาสตร์ และเวทีนำเสนอประเด็นทางการเมืองและสังคมที่สลับซับซ้อนอย่างกล้าหาญ ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงมังงะเรื่อง Rurouni Kenshin กับการแสวงหายุคสมัยใหม่ทางการเมืองญี่ปุ่น
Rurouni Kenshin ซามูไรพเนจร หรือ Rurouni Kenshin ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวการต่อสู้ด้วยดาบที่น่าตื่นเต้น แต่ยังเป็นงานที่สอดแทรกปรัชญาและอุดมการณ์ทางการเมืองอันลึกซึ้ง โดยมีฉากหลังเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น นั่นคือยุคปฏิรูปเมจิ หรือเมจิ Restoration ที่นำมาซึ่งการล่มสลายของรัฐบาลโชกุน โทกุงาวะ และการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคสมัยใหม่ ตัวละครหลักอย่างฮิมุระเคนชิน คือตัวแทนของความขัดแย้งทางอุดมการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องความขัดแย้งระหว่าง วิธีการกับเป้าหมายในการสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง Rurouni Kenshin ซามูไรพเนจร หรือ Rurouni Kenshin เมจิเคนคะกุโรมันตัน เป็นมังงะแนวย้อนยุคที่ผสมผสานแอคชั่นและการเมือง เขียนโดย วาซึกิ โนบุฮิโร่ ตีพิมพ์ในนิตยสาร Weekly โชเน็นจัมป์ของสำนักพิมพ์ ชูเอชะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รวมเป็น สองร้อยห้าสิบห้า ตอน และจัดพิมพ์รวมเล่มได้ ยี่สิบแปด เล่มจบ โดยมีฉากหลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของยุคเมจิ ที่ญี่ปุ่นกำลังเปลี่ยนผ่านสู่ยุคสมัยใหม่ เรื่องราวเล่าถึง ฮิมุระเคนชิน อดีตมือสังหารในยุคปฏิรูปผู้เลิกฆ่าคน และพเนจรไปทั่วเพื่อไถ่บาปในอดีต นอกจากภาคหลักแล้ว มังงะเรื่องนี้ยังถูกนำไปดัดแปลงเป็นอนิเมะทีวีซีรีส์กับ โอ วี เอ และประสบความสำเร็จอย่างมากกับภาพยนตร์ที่มีคนแสดงถึง ห้า ภาค และปัจจุบันยังมีภาคต่อคือ ฮอกไกโดอาร์ค ที่กำลังดำเนินเรื่องอยู่
ฮิมุระเคนชิน อดีตมือสังหารปฏิรูปผู้โด่งดังในฉายาฮิโตคิริบัตโตไซ ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งนั้น เขามีส่วนร่วมในการสร้างยุคใหม่ด้วยวิธีการที่โหดเหี้ยม และเมื่อสงครามสิ้นสุดลง เขากลับเลือกเส้นทางแห่งการไถ่บาป ด้วยการละทิ้งเรื่องราวทางการเมืองทั้งหมด และถือดาบสลับคม เป็นเครื่องยืนยันในปณิธานว่าจะไม่ฆ่าชีวิตใครอีกต่อไป มังงะเรื่องนี้จึงตั้งคำถามสำคัญต่ออุดมการณ์ทางการเมืองว่า การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และดีงามนั้น สามารถสำเร็จได้ด้วยวิธีการที่เลวร้ายและรุนแรงได้จริงหรือ และเมื่อยุคสมัยที่ใฝ่ฝันมาถึงแล้ว ผู้สร้างมันขึ้นมาจะสามารถปกป้องมันไว้ได้ด้วยวิธีที่ไม่ต้องกลับไปใช้ความรุนแรงเดิมที่ตนเคยปฏิเสธได้หรือไม่ Rurouni Kenshin คือการสำรวจอย่างเข้มข้นถึงการเมืองแห่งความรับผิดชอบส่วนบุคคล และการแสวงหาสันติภาพที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่แค่การเมืองบนหน้ากระดาษ แต่เป็นการเมืองที่ต้องเอาชนะด้วยจิตวิญญาณของผู้คน
ช่วงก่อนยุคเมจิ เคนชิน ในนามฮิโตคิริ บัตโตไซ ผู้สังหารมือฉกาจที่ทำงานให้กับฝ่ายปฏิรูป หรืออิชินชิชิ ซึ่งมีเป้าหมายคือ การโค่นล้มระบอบโชกุน และฟื้นฟูอำนาจของจักรพรรดิ อุดมการณ์ทางการเมืองของบัตโตไซในช่วงนี้คือ การใช้ความรุนแรงเพื่อสร้างสันติสุข หรือการทำลายเพื่อสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นความคิดที่ว่า ยุคสมัยใหม่ที่ดีกว่าจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ยุคเก่าที่เต็มไปด้วยความอยุติธรรม ถูกกำจัดออกไปอย่างซุ่นซากด้วยการนองเลือด อย่างไรก็ตาม การเป็นบัตโตไซได้ทิ้งรอยแผลเป็นลึกซึ้งไว้ในจิตใจของเคนชิน เขาตระหนักว่า แม้การฆ่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ปรารถนาได้ แต่วิธีการเก่าที่เต็มไปด้วยคราบเลือดและการสังหารนั้น ไม่ว่าจะมีจุดประสงค์สูงส่งเพียงใด ก็ยังคงเป็นการกระทำที่โหดร้าย และขัดแย้งกับแก่นแท้ของสันติภาพ ที่พวกเขาต่อสู้เพื่อมันมาตลอด
หลังสิ้นสุดสงครามโบชิน และการสถาปนารัฐบาลเมจิ เคนชินเลือกที่จะสละบทบาททางการเมือง และกลายเป็นซามูไรพเนจร หรือรูโรนิ โดยมีปณิธานว่าจะไม่ฆ่าชีวิตใครอีกต่อไป การตัดสินใจนี้สะท้อนถึงการปฏิเสธอุดมการณ์ทางการเมืองที่มุ่งเน้นการใช้กำลังและอำนาจ การใช้ดาบสลับคม ซึ่งมีคมดาบอยู่ด้านใน เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนของอุดมการณ์ใหม่ของเคนชิน
ดาบสลับคมแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะทำลายวงจรอุบาทของความรุนแรงในยุคเก่า การสร้างยุคสมัยใหม่ที่แท้จริง ต้องไม่กลับไปใช้วิธีการเดียวกับที่ฝ่ายตรงข้ามใช้ในการปกป้องยุคเก่า เพราะนั่นจะทำให้ผู้ที่ต้องการเปลี่ยนแปลง กลายเป็นศัตรูที่ตนเองเคยต้องการเอาชนะ เคนชินเชื่อว่ายุคใหม่จะยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อถูกปกป้องด้วยวิถีทางใหม่ ซึ่งไม่ใช่การสังหาร แต่เป็นการใช้ทักษะเพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์ และช่วยเหลือผู้ที่กำลังทุกข์ทรมานที่อยู่ตรงหน้า นี่คือการเปลี่ยนโฟกัสจากการปฏิรูปทางการเมืองในวงกว้าง ไปสู่การกระทำที่ดีต่อบุคคลในแต่ละวัน ความสัมพันธ์ของวิธีการและเป้าหมาย เรื่องราวของเคนชิน เน้นย้ำว่า วิธีการย่อมกำหนดเป้าหมาย หากเราใช้การเข่นฆ่าเพื่อสร้างสันติภาพ สันติภาพที่ได้มาก็จะถูกหล่อเลี้ยงด้วยความกลัว และมีศักยภาพที่จะกลับไปสู่ความรุนแรงแบบเดิมได้ตลอดเวลา สันติภาพที่แท้จริงจึงต้องได้มาด้วยการไม่ใช้ความรุนแรง ซึ่งเป็นแนวคิดที่ท้าทายตรรกะของสงครามและการเมืองเชิงอำนาจ
Rurouni Kenshin นำเสนอภาพที่ซับซ้อนของยุคเมจิ รัฐบาลใหม่ที่เคนชินช่วยสร้างขึ้นมา ก็ยังคงมีปัญหาการทุจริต การใช้อำนาจ และการบีบคั้นประชาชน ซึ่งสะท้อนความจริงที่ว่า การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไม่เท่ากับการยืนหยัดทางคุณธรรม ตัวละครอย่างชิชิโอมาโคโตะหรือเอนิชิยุกิชิโร่ล้วนเป็นภาพสะท้อนของความผิดพลาด และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากยุคปฏิรูป
เคนชินจึงไม่ได้ต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ของพรรคการเมืองใดพรรคหนึ่งอีกต่อไป แต่เป็นการต่อสู้เพื่ออุดมการณ์แห่งการไถ่บาป และอุดมการณ์แห่งความเมตตาที่อยู่เหนือการเมืองใด ๆ นั่นคือการสำนึกในความรับผิดชอบส่วนบุคคล แม้จะได้รับโอกาสให้เข้ารับตำแหน่งในรัฐบาลเมจิ แต่เคนชินปฏิเสธ เพราะเขาเข้าใจดีว่าการเข้าไปในอำนาจ หมายถึงการต้องกลับไปสู่วิธีการเก่า ที่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงทางการเมืองเพื่อรักษาอำนาจ เขาเลือกที่จะรับผิดชอบต่ออดีตของตนเอง ด้วยการใช้ชีวิตในฐานะซามูไรพเนจร ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากภายในของตนเองอย่างแท้จริง การกระทำของเคนชิน เป็นการหวนกลับไปสู่การเมืองในระดับปัจเจกบุคคล เป็นการเมืองในระดับฐานราก ที่มุ่งช่วยเหลือผู้คน สร้างความหวัง และรอยยิ้มในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นการท้าทายความคิดที่ว่า การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ต้องเกิดขึ้นจากโครงสร้างทางอำนาจขนาดใหญ่เท่านั้นจริงหรือ โดยสรุปแล้ว Rurouni Kenshin จึงเป็นเหมือนบทเรียนที่ว่าด้วยจริยธรรมของการเปลี่ยนแปลงและการปฏิรูปทางการเมือง โดยการตั้งคำถามสำคัญว่า เราจะสร้างยุคสมัยใหม่ที่ปราศจากความรุนแรงได้จริงหรือ เคนชินตอบคำถามนี้ด้วยการกระทำ ยุคสมัยใหม่ที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อผู้สร้างยุคใหม่ กล้าที่จะละทิ้งวิถีทางของความรุนแรงอย่างสิ้นเชิง แม้ในยามที่จำเป็นต้องต่อสู้เพื่อปกป้องมันก็ตาม
และนี่คือทั้งหมดสำหรับวิถีแห่งมังงะในวันนี้นะคะ ถ้าคุณชื่นชอบรายการนี้ อย่าลืมกด subscribe หรือติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ หากมีประเด็นอะไรอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยกันก็บอกกล่าวกันให้ทราบบ้างนะคะ การสนับสนุนของคุณคือแรงผลักดันสำคัญ ที่จะทำให้เราสามารถสร้างสรรค์รายการแบบนี้ต่อไปได้ค่ะ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ